สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปลอนดอนแบบ economy จะเกิดโรคอะไรไหมครับ
อืม ไม่รู้
คุณหมอ
ไม่ใช่ประเด็นก็คืออย่างนี้ประเด็นก็คือมันมี
อืม
มันมีข่าวว่าสายการบินหนึ่งของสิงคโปร์เนาะ ที่เคยร่วมทุนกับสายการบินหนึ่งของประเทศไทยเนาะ ก็คือเขาเขาเปิด
เออ
flight ใหม่อ่าจาก จากกรุงเทพนะครับก็นั่งไปลงที่ ลอนดอนเนาะลงอะไรวะลง ลงที่แกตวิกอืม ซึ่งอยู่ตอนใต้ของลอนดอน
อันนี้คือบินตรงเลยใช่ไหมครับ
นั่งมาราธอนเนี่ยปีนตรงอืม แล้วก็เป็นสายการบินเนี่ยก็ได้ชื่อชื่อว่าเป็นสายการบินแบบ ประหยัดอืม ก็คือ สภาพที่นั่งในชั้น Economy เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะแออัดเล็กน้อยพื้นที่ที่นั่งก็จะ นึกสภาพอะนั่งเบียดเบียดตัวเล็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็ ก็เลยมีคนบอกว่ามีคนเอาไปทวิตแล้วก็บอกว่า เออเนี่ยถ้านั่งแบบเนี้ยค่าค่าตั๋วเครื่องบินมันห้าพันนะแต่ว่าค่ากายภาพบำบัดหกหมื่น
<laughs>
ทีนี้เขาก็เลยสงสัยกันไงว่าแบบว่าอ่ะแล้วกายภาพไม่ต้องกายภาพบำบัดเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็เลย เป็นที่มาของ ความน่าสนใจตรงเนี้ยครับว่ามันมี Economy Class Syndrome ด้วย
มันมีชื่อโรคอย่างนี้จริงๆด้วยใช่ไหม
จริงๆตอนนี้มันก็เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นคำเก่าแล้วแหละอืมแต่คนคนก็ยังใช้อยู่แหละเพราะว่า <coughs> เพราะว่าเอ่อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเขาเขาก็เข้าใจว่ามันมันน่าจะเกิดกับกับเอ่อในสภาพ เอ่อที่นั่งที่มันแบบว่าอ่ะยืดขาไม่ได้ที่ที่ตรงที่ยืดขามันจำกัดคนก็แบบว่านั่งนานๆมีมีปัญหาลุก ลุกเข้าลุกออกเพราะที่มันแคบใช่ไหมคนคนก็จะแบบเลี่ยงที่จะลุกเข้าลุกออกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอืมเขาก็เกิดกับคนเอ่อโรคมันก็แบบเกิดเกิดกับคนประมาณแถวๆนี้อืมเขาก็เลยเหมือนเหมือนเรียกกันว่าเป็นเอ่อ economy class syndrome
อืม
เอ่อโดยตัวของมันจริงๆก็คือเราเรียกว่าเป็น venous thromboembolism หมายถึงว่ามันมันมีการเกิดลิ่มเลือด
คืออะไรครับ
มันมีการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำลิ่มเลือดอีกแล้วครับ
อืม ริ่มเลือดอีกแล้วอืม
ลิ่มเลือดอีกแล้วมันมีการเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาในในหลอดเลือดดำอาจจะเล็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้โดยมากก็คือมักจะเกิดที่ขา เออ เกิดที่ขา
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปริมาณหลอดเลือดดำ ที่อยู่ตรงขามันมันก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาเรานั่งอ่ะขามันก็ตกลงข้างล่างใช่ป่ะ ถ้าเราพอจำได้ก็คือปกติแล้ว เวลาที่เวลาที่เลือดมันจะไหลกลับเข้าหัวใจอ่ะ เอ่อตัวตัวตัวหลอดเลือดดำอ่ะมันจะต้องใช้แรงปั๊มของกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อซึ่งก็คือแบบที่ขาทีนี้ถ้าสมมติว่าเรานั่ง นั่งอยู่นานๆนั่งห้อยขาอยู่นานๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเอ่อ เอ่อเลือดที่ไหลกลับขึ้นไปจากขาเนี่ยมันก็จะไหลกลับไปไม่ค่อยดีมันก็จะแบบอยู่นิ่งอยู่แถวๆนั้นนานๆมันก็จะทำให้เกิดเอ่อ เกิดเป็นลิ่มเลือดได้ในคนบางคนในคนในคนในคนบางกลุ่ม ไม่ได้เกิดกับทุกคนเนาะ ทีเนี้ยก็ <coughs> ถ้าเกิดมันเป็นมันเป็นมันเป็นลิ่มเลือดแบบว่าเอ่อเฉยๆเนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงลิ่มอยู่ตรงหลอดเลือดตรงขาประมาณนึงเอ่อ เอ่อถ้าอาการไม่เยอะมากก็อาจจะมีแค่รู้สึกตึงๆขาบวมๆหรือว่าแบบอาจจะมีแค่แบบเอ่อรู้สึกแค่อักเสบ นิดๆหน่อยๆอาจจะมีอาการเจ็บหรือว่ามีมีมีบวมแดงร้อนถ้ามันอักเสบค่อนข้างจะเยอะนิดนึงประมาณอย่างนี้ซึ่งแต่มันก็จะเกิดที่ขาก็ก็จะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดเป็นลิ่มเลือดแล้วเนี่ยถ้ามันมันใหญ่ไปพอสมควรแล้วก็อยู่ดีๆมีการขยับเคลื่อนไหวทันทีบีบกล้ามเนื้อทันทีไอ้ลิ่มเลือดนี่มันหลุดได้ไง
อืม
หลุดเสร็จปุ๊บมันก็แบบว่าขึ้นไปมันจะไปอุดที่ไหนได้ใช่มันก็จะไปอุดที่
ไปอุดตัน
โดยมากโดยมากที่ขึ้นไปง่ายๆก็มักจะเป็นสมองอ่ะมันไม่ค่อยเข้ามันมันไม่เข้ามันไม่ค่อยเข้าเอ่อ หลอดเลือดหัวใจหรอกมันจะขึ้นมันขึ้นสมอง นี่ก็เป็นที่มาที่บอกว่าค่าทำกายภาพหกหมื่นเพราะว่าคนเป็นสโตรก
<laughs>
อันนี้คือซินโดรมอันนี้เนาะจริงๆจริงๆเราเคยเห็น เอ่อสายการบินน่ะบางสายการบินน่ะเขาก็พยายามกระตุ้นให้ เอ่อผู้โดยสารที่อยู่ชั้น Economy เนี่ยมีคล้ายๆมี activity เนาะเช่นยกตัวอย่างเช่น มีท่าบางอย่างให้ยืดขาหดขาอะไรเงี้ยหรือว่าให้ลุกขึ้นมาบ้างกินน้ำเยอะๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ สำหรับ flight ที่นั่งนานๆ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
เออว่าแต่ ว่าแต่สิงคโปร์ไปลอนดอนนี่กี่กี่ชั่วโมงเนี่ย
ปกติก็สิบ
เกินสิบสามไหม
สิบเอ็ดอะสิบเอ็ดมั้งสิบเอ็ด ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้จากสิงคโปร์นะเขาจากกรุงเทพไง
อืม จาก
เขาจาก
จาก
กรุงเทพเหรอ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
อ๋อ
อืมอืมมันก็เลยเป็นประเด็นที่คนสนใจเพราะว่ามันห้าพันเองอ่ะ
อืม มันบินนาน
อืมแต่มันเออ
อืมมันบินนาน
แล้วมันถูกแล้วมันถูกด้วยไง
สิบเอ็ดชั่วโมง แล้วมันถูกไงอืม
อืม
ครึ่งหมื่นก็ไปได้แล้ว
ลุงแอนจะไปไหม
โอ้ยตอนนี้ไปลาดลียังไปไม่ได้เลย
อ้าว ห้าพันนั่นแหละ
ก็จริงๆก็ที่เราเรียกว่าไอ้ Economy Class Syndrome ก็ก็ด้วยด้วยด้วยประมาณเหตุประมาณนี้แต่ว่าจริงๆคือก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้เกิดกันกับกับทุกคนคนที่แบบมันจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงในแง่ของการที่เลือดมันจะแข็งตัวผิดปกติ
อืม
มักมักจะมักจะมีการแข็งตัวผิดปกติอยู่แล้วเช่น
อืม
<coughs> มีการขาดเอ่อ โปรตีนโปรตีนละลายริ่มเลือดในตัวบางบางบางตัวเช่นโปรตีน C โปรตีน S บางคนบางคนก็เป็นแบบนี้มันทำให้มีริ่มเลือด อยู่ดีๆเกิดอุดทั่วตัวหรือเป็นเป็นสโตรกในในช่วงอายุน้อยก็มีอืมหรือว่าบางทีเป็นพวกโรคบางอย่างเช่นเอ่อ เป็นมะเร็ง มีมะเร็งอยู่ในตัว
ที่ให้เคมีอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
เอ่อ อาจจะให้เคมีพวกนี้มันจะทำให้แบบเหมือนพวกเกล็ดเลือดมันเกาะกันหรือว่ามันอาจจะมีมีมีส่วนที่ทำให้เกิดริ่มเลือดง่ายขึ้นแล้วยิ่งแบบไปนั่งนั่งยาวๆนานๆไม่ขยับขา ประมาณเนี้ยพวกนี้ริ่มเลือดก็ยิ่งเกิดอืมประมาณนั้นเอ่อคนที่อ้วนมากๆเอ่อ ดัชนี ดัชนีมวลกายเนาะ บีเอ็มไอ
เกินสามห้า
สูงสูงเกินสามสิบห้าพวกนี้ก็มีโอกาสที่ที่ที่จะมีปัญหาอืม เพราะว่าส่วนหนึ่งคือคือเอ่อ เวลาที่เวลาที่ บี เอ็ม ไอ มันเยอะมากๆเนี่ยพวกนี้ก็จะมีปัญหากับหลอดเลือดละส่วนหนึ่ง
อย่างนี้มี
อันนี้มันต้องนานไหม อ่ะครับผมเชิญก่อน
อ่ะเอาเอาพี่แอนก่อนก็ได้ครับ
อยากรู้ว่านานไหมอะกว่าจะเป็นเนี่ยสมมติว่าเอ่อนั่งอะมันจะเป็นสะสมเรื้อรังหรือว่าแค่ครั้งเดียวก็มีสิทธิ์เป็นแล้วมันจะต้องนั่งกี่ชั่วโมงถึงจะเป็น
ก็เราเรียกเป็นความเสี่ยงมากกว่าคือเราไม่ใช่ว่า <laughs> นั่งแล้วมันก็เป็น
อ๋อไม่ใช่ว่านั่งแล้วเป็น
เรื่องเป็นความเสี่ยงมันเพิ่มความเสี่ยงเอ่อความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นก็คือคือการเดินทางที่อยู่นิ่งๆอ่ะนานเกินสี่สี่สี่ชั่วโมง
อ่าอ่า อ๋อแสดงว่ารถทัวร์ก็ได้ดิ
ก็จะยิ่ง ถูกต้องครับรถทัวร์ก็ได้ครับอืม
อ๋อ อืมอืมอืม
นึกถึงไอ้นี่เลยนะนั่งรถไฟนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปยะลา สิบห้าชั่วโมง
ใช่แต่ว่า
รถไฟ มันอยู่
รถไฟมันมักจะยุกลุกไหมปกติเรามีความรู้สึกว่าอย่างนั้น
มันอยู่ที่บ้าน มัน
ไม่ไม่มันจะมีมันจะมีรถไฟแบบประเภทประเภทหนึ่งอะครับที่เป็นเบาะหนังอะเรานั่งเบาะหนังติดแอร์นั่งยาวๆออกจากกรุงเทพสามทุ่มไปถึงยะลาประมาณเที่ยงอะ
ชั้นสองไงป่ะ
อืม อืม
ไม่มันมันมีชั้นเดียวมันเป็นชั้นสองแบบชั้นเดียวมีให้เลือกแบบชั้นเดียวด้วย
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้นั่งนานอะ
สปรินเตอร์ป่ะ
ปรินเตอร์นะ
สปรินเตอร์ใช่ครับ
เออคือถ้าสมมติว่าเป็นพวกรถไฟชั้นสามเนี่ยก็คือผมว่าคุณก็จะทนนั่งนานๆไม่ได้
นั่นแหละ ที่
<laughs> เจ็บตูด
เออ ไม่แต่สปรินเตอร์เป็นเบาะหนังนุ่มๆไงแล้วมันเอนนอนได้อยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีของเข้ามาเข็นขายอ่ะ
มันต้องลุก อืม อืม
คุณจะได้กินข้าวอะไรก็ต่อเมื่อเขาเข็นมาเสิร์ฟเราเท่านั้นอ่ะ
อืมแต่นั้นนั่นก็
อืม
คือมัน
คือส่วนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคืออันนั้นอ่ะคือถ้าหากว่ามันมันสามารถเอนเบาะได้ยกขาขึ้นได้เนี่ยพวกพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ก็จะโอเคก็ถือว่ามีการขยับเคลื่อนไหวของขาก็ก็พอสมควรอืม แล้วสมมุติว่าแบบเออนั่งตรงๆอยู่ในรถทัวร์เงี้ยอืมที่รองขาก็ไม่มีคือแบบไม่ได้ไป
อืม
เอ่ออะไรนะ เออไม่
คนไทย
<laughs> รถทัวร์รถทัวร์ของยี่ห้อ N ที่แบบว่ามีมีมีที่รองขา มีมีที่กว้างๆเหมือนแบบ first class gold class เนี้ยประมาณนี้
มีเก้าอี้นวดด้วยนะ
ก็ <coughs> เออใช่เก้าอี้นวด <laughs> พวกพวกนั้นก็ก็
เก้าอี้นวดไงก็เป็นการรักษาไปโดยตัวไม่คงไม่คงไม่เกิดริ่มเลือดหรอกเพราะมีคนนวดอยู่
อ่าใช่ <laughs> ก็จะประมาณนั้น เอ่อ อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายมันเอ่อ ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าหรือว่าดื่มน้ำไม่พอพวกนี้มันก็เหมือนจะทำให้เลือดเลือดมันข้นขึ้นโอกาสที่เป็นมันก็จะมากขึ้น
อ๋อ
มากขึ้นแต่ว่าอืมแต่ว่าเอา
อืม ซึ่งคนอยู่บนเครื่องบินเนอะเพราะว่าค่อนข้างจะเกรงใจ เหมือนสมมติเรานั่ง อ่า window seat เงี้ยก็จะเกรงใจคนข้างๆเนอะขี้เกียจออกมาเข้าห้องน้ำเพราะคนเข้าออกยาก
ใช่ใช่เขามี paper บอกว่าคนที่นั่ง Windows สี่เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกต่างหาก <laughs> ที่เป็น
อ๋อ
Economy Class Syndrome
<laughs>
ไอ้คนที่นั่งนั่งแบบตรงกลางนึกสภาพมันจะบางบางเครื่องที่มันมีเป็นสามตอนอะ
ออกไม่ได้ด้วยไง
ที่มันจะมีคนที่มีแถวตรงกลางที่แบบ
แถวอะ
ไม่ได้นั่ง window แต่ว่านั่ง <laughs> นั่งอยู่ตรงกลาง
สาม สามคอลัมน์แบบว่านั่งนั่งนั่งตรงกลางสุดแบบว่าจะออกจะออกข้างไหนก็แบบมีอีกสองมีอีกสองคนอยู่
ออกกันเองก็ออกไม่ได้หมดเลย โดนแซนด์วิชไปหมด
เออที่จะถามคือ
ก็เอ่อ
ตะกี้เกือบหลุดเลยที่จะถามคือ baby aspirin นะครับมันช่วยไหม
จะกินยาก่อนดีไหมลุงไรควรจะกินไหมสมมติเราจะไปไฟเนี่ย
ก็ตาม อ่ะเอาตรงๆเลยตาม paper ไม่ไม่ได้ช่วยไม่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 สรุปไม่ได้ไม่มีไม่มีข้อยืนยันว่าช่วยหรือไม่ช่วยคือมันมีตั้งแต่เอ่ออาจจะฉีดตัวตัวเฮปารินซึ่งเป็นตัวเอ่ออะไรนะ เป็นตัวที่ทำให้เลือดมันยับยั้งการแข็งตัวเลยหรือว่าแบบว่ากินแอสไพรินก่อนไหมก็บอกว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติในในในการบอกว่าป้องกันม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 ันจะทำให้เกิดน้อยลงหรือเปล่า
ยับยั้งการแข็งตัว ในการป้องกัน
ก็บอกไม่ได้แต่ก็เขาแต่ว่าตอนนี้คือใน guideline คำแนะนำก็คือก็เอ่อบอกว่าก็ชั่ง ก็เรียกว่าชั่งเรื่องของ risk benefit ก็คือความเสี่ยงในการเกิดกับ ข้อข้อได้เปรียบที่เราที่ที่เราจะได้ถ้าสมมติว่ากินยาก็จะอย่างเช่นถ้าเป็นคนที่แบบว่ามี รู้ตัวอยู่แล้วว่ามีมีการแข็งตัวของเลือดที่มันผิดปกติอ่ะแล้วมันต้องขึ้นไฟยาวมากๆเนี่ยก็บางทีการให้ยาก็อาจจะดี เออซึ่งก็ต้องชั่งกันด้วยว่าคือให้ไปแล้วมันจะมีโอกาสเสี่ยงเลือดออกอย่างอื่นเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าอืม
อืม
คือคือคือต้องชั่งเลยคือสรุปคือคือการให้ยาเนี่ยมันมันมันไม่ได้อยู่ใน guideline แต่ว่าที่เขาบอกว่าให้ให้ให้ทำ ก็คืออ่ะให้ดื่มน้ำให้เยอะขึ้น พอดื่มน้ำเยอะขึ้นปุ๊บมันก็จะทำให้เราไป ลุกไปฉี่บ่อยขึ้น <laughs> เป็นการขยับเคลื่อนไหวตัว
อ๋อ เป็นเป็นการบังคับ
ทำให้เราต้องเสียตังค์มากขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น มันเป็นไอมันเป็น low cost เนอะมันคงไม่คงไม่มีน้ำให้เรากิน
เออจริงด้วย <coughs> จริงด้วยแล้วก็คงไม่ยอมให้ให้เอาน้ำขึ้นเครื่องด้วย
อืม
สายการบินซึ่งซึ่งอีสายนี้มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนี่ว่าเคี่ยวประมาณหนึ่ง
ขายอย่างเดียว
ในเรื่องในเรื่องการในเรื่องการขายอืม
ใช่ป่ะ อืม
โอ้โห
เออแล้วก็เขาก็
หลายเด้งเหลือเกิน
พยายามพยายามดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยๆนะบนอยู่บนเครื่องบินซึ่งก็คงคงไม่ดื่มแล้วเพราะว่ามันน่าจะซื้อนาน <laughs> แล้วก็เอ่อที่ที่ให้ทำก็คือแบบการบริหารน่อง อาจจะแบบว่ายกขาขึ้นมาเหยียดเหยียดเท้ายกขาขึ้นมาก็ทำให้ให้กล้ามเนื้อบริเวณ เอ่อน่องได้ได้ได้ออกแรงบีบบีบหลอดเลือดบ้างเพื่อทำให้เอ่อเลือดเนี่ยมันก็แบบไหลกลับได้ดีขึ้นก็จะได้ไม่ไม่ลงไปกองอยู่ที่เท้าหรือว่าแบบอยู่เลือดมันจะอยู่นิ่งๆอะไรประมาณเนี้ยเราก็มีเอ่อถ้าถ้าสามารถลุกเดินได้ก็ลุกเดินให้บ่อยหน่อย ในไฟล์ที่แบบยาวๆเกินสี่เกินแปดชั่วโมงประมาณ
อืม
แต่ส่วนตัวอยากจะบอกว่ามันน่าเบื่อมากเลยนะไอ้ไฟพวกไฟยาวๆมันเหมือนมันเราโดนขังอยู่อะมันไปไหนไม่ได้มันก็ต้อง อยู่ตรงนั้นแงกๆยังไงไม่รู้อืม อ่าส่วนตัวชอบไฟที่มันแบบ ไปจอดที่หนึ่งก่อนแล้วเปลี่ยนนะแถวแถวตะวันออกกลางนั่นแหละ
แต่ว่าแบบว่าโดนจับไปตัดคอ
เออแต่ว่าใช่ใช่ไม่ <laughs> ไม่ถึงตัดคอแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปไปไปเปลี่ยนเครื่องแล้วเขาก็พูดเราก็พูดภาษาเขาไม่ได้นะเราก็แล้วเขาบอกว่าให้คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยแต่เครื่องมันจะออกแล้วอะ <laughs> อะไรเงี้ย ก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง <laughs> นั่นแหละครับ โอเคครับขอบคุณลุงไรครับ
ครับ